สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่นุ้ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official คือเก่าเนาะค่ะ มาแล้วมาแล้วมาหอดแล้ว มาหอดงานแล้วค่ะ วัดบ้านเหลื่อมเนาะค่ะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี แม่หนุ่ยพามาชมโรงทานพี่น้อง แม่บุญสวัสดีค่ะ เจ้าได้อะไร
ได้ราดหน้าครับค่ะไปพ่อ
ไปไปไป แซ่บแซ่บ เนาะเพิ่นมาโรงทาน โรงทานอันนี้ โรงทานไอศกรีม อันนี้ก็น้ำดื่ม โรงทานพี่น้องเอ้ยเพิ่นผู้เพิ่นมีใจบุญ ใจบุญสุนทานเนาะเพิ่นมาเฮ็ดโรงสองโรงทานให้พี่น้องเฮาได้กินอิ่มหนำสำราญ ทางพุ่นก็แม่นพี่น้อง แดดฮ้อนแห้ง แดดฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ย ไว้พี่น้อง
นิสกุลบุรัวครับพร้อมทั้งครอบครัวเป็นโรงทานขนมและน้ำผลไม้ครับ อามาให้การบริการพี่น้องเฮาอามีพี่น้องเฮานำเจ้ารางวัลเต็มที่
แดดฮ้อนพี่น้องแดดฮ้อน นี่ยังม่วงกวนบ่ ฮึ น่ะแม่นุ่ยคือสิเข้าได้บัดนี้
ครับพี่น้องเขานำรางวัลเซฟซี่มาร่วมบริจาคครับแต่มีทางกองอำนวยการเฮารับบริจาคไปเรื่อยๆครับพี่น้องรับบริจาคไปเรื่อยๆครับเอาจนมาพื้นบน นะครับแต่ว่าการบริหาร ของท่านอาจารย์วิราชาดนตรีนะครับ
ท่านบักม่วงกวน
ให้ความประทับใจกับพี่กับน้องเฮาโดยตลอดนะครับ
ตั้งนี่ก็ขนม
นี่ นางสาวสิริคุณพระดาครับเตารีดหนึ่งเครื่องแล้วก็นายชัยยศบุตรจันทร์ครับหัวหน้าสรรพสามิต พร้อมครอบครัวของเบิร์นพัดลมหนึ่งเครื่องครับมาการบริการ กับพี่กับน้องเฮาโดยการพานรางวัลเซียมซีนะครับขอให้ท่านผู้มีใจบุญทั้งหลาย จงมีความสุขความเจริญพัฒนา ปรารถนาสิ่งใดได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาครับคิดเงินในเงินคิดทองในทองนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน
บ้านแม่หน่อยผ้ายางเบิ่งรอบๆเนาะค่ะ
ครับแบบนี้
แล้วก็มาให้เจ้าหน้าที่เปิดให้นะครับ
ของอำนวยการพี่น้อง
ใส่ขันมาเปิดให้นะครับเราได้มีทีมงานนะครับ มีคณะกรรมการนั่งรอบริการนะครับ ตอนนี้อ่าเชิญเลยนะครับ
สถานที่กว้างขวางพี่น้องบ่ต้องย้านว่า
อ่ามีขันว่างไหมขันว่างอ่า
สิบ่มีหม่องนั่งเด้อ
นะครับ อาขันนี่เดินด้วยขันขัน
อันนี้ทางนี้ก็สีซอยดาวพี่น้อง
เอาว่าตาม
นะครับจับ
นะ
ฉลากจับคูปองใส่ขันแล้วก็เดินมา
มาสิ
จับได้
จักรยานบักหลายคันหนึ่ง
ให้เจ้าหน้าที่เปิดให้นะครับ
นะโมตัสสะ
มีทุกรางวัลมีทุกหมาย
ภะคะวะโต อะระหะโต
เลขนะครับจะไม่มีบัตร
เฮ็ดจังได๋สิได้จักคัน
สัมมา
ว่างเปล่านะครับเพราะ
เนี่ยบัดนี้
สัมพุทธัสสะ
ฉะนั้น รางวัลกว่าร้อยกว่าไม่ใช่หมื่นกว่านะครับรางวัลนะครับตัวนี้นะครับ
นะโมตัสสะ โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวถึงใจแม่อสมล่ะคือเดี๋ยวแม่อสมมาเพิ่นก็สิคงสิมานี่ล่ะพี่น้อง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมายังพันเต
ครับก็ไปรับพรจากพระคุณเจ้าก่อนนะครับไปถวายต้นนั้นก่อนก็ได้นะครับแล้วก็มานะครับมาร่วมทำบุญตรงนี้นะครับทางนี้ก็ทำบุญด้วยแล้วก็ได้ลุ้นรางวัลด้วย
เสนาสนานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ
นะครับ
เสนาสนานิ
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่นะครับแย่ตูดให้นะครับอย่าให้นะครับหรือว่าเปิดให้นะครับ
ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารัตตัง
กินข้าวแล้วแม่นุ่ยค่อยสิมาพี่น้อง
หิตายะ
ว่าถ้าได้กินข้าวเช้าอยู่
สุขายะ
หมานแต่มาม่านะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าถือผ้า
ลานปูนอย่างดีพี่น้อง
อ้าวตะกร้าพลาสติกหนึ่งใบยี่สิบบาทนะครับ
ลานปูน
ขอ
อา
สะอาด
บูช
ขันตัก
สะอ้าน
า
น้ำนะครับเล่นสงกรานต์
ซึ่งกระเบื้อง
นะครับ
ที่ได้เป็นเจ้าภาพ
หวดสิบ หวดยี่สิบบาท
ในวันนี้แล
นะครั้บนึ่งข้าวใหม่
ว บุญกุศล ของข้าพเจ้าในการกระทำในวันนี้เพื่ออุทิศกุศล
อาตะกร้าได้ซักผ้าเสร็จแล้วก็กินโค้กเย็นๆเอาได้เลยนะครับ
ผลบุญนี้ส่งไปให้ แก่ญาติทั้งหลาย
พัดลมออกอีกแล้
ในปู่ย่าตายาย
วนะครับพัดลมไหนครับเบอร์
ลูก
ดีใจน้ำผู้เพิ่นได้เนาะ
สิบสองนะครับ
แม่นุ่ยได้แต่มาม่าซั่นล่ะ
พัดลมมา
ทั้งหลายขอจงมารับเอาส่วนบุญ
อืม
ที่
เอาพัดลมเบอร์สิบสองดูด้วยพัดลมเบอร์สิบสองโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เวทีก็แล้วล่ะเด้พี่น้องยังแต่ประดับ
ทั้งหลาย
นะครับ
ได้รับ
เบอร์สิบสองใครได้ครับ
น่าจะเป็นอุโบสถเพิ่นเนาะโบสถ์โบสถ์โบสถ์
อ่าเอาถ่ายรูปไว้หน่อยนี่ได้ยี่สิบบาทนะครับ
สวยงาม
ไปเปิดยูทูบงานก็ได้นะเพราะว่า
สถานที่กว้างขวางลานปูนอย่างดี
ไฟฟ้ายังไม่ถึง
รถทีมงานเฮาก็ทยอยทยอยมาแล้วค่ะ อึ่งเปาะก็มาฮอดแล้วยายจื้นพู้น
เอาเชิญเลยนะครับเชิญเลยด้านนี้เลยนะครับทุกท่านได้รางวัลกันออกอีกแล้วนะครับยี่สิบบาท
ก็ได้ข้าวหลามไว้แท้
นะครับเดี๋ยวก็นะครับ
ตำกันแล้วพี่น้อง
อ่า ตะกร้าผ้าใหญ่อีกแล้วได้อีกแล้วเอามีหมอนด้วยโอ้หมอนก็ยี่สิบบาทตะกร้าก็ยี่สิบบาทนะ
ล่อประดับล่อประดับ
เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับไม่ต้องลังเลใจครับอ่าเราทำบุญครับเราทำบุญอ่าเรามีพกติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วย
เพราะว่า เวทีเพิ่นเดินทางมาก่อน
นะครับ
สถานที่พี่น้องเอ้ย
อาตะกร้า
หรูหราขนาด
เบอร์สิบสี่
ลานปูนอย่างดีคุณ โอ้ยแดดร้อนแห้งพี่น้องเอ้ย
โอ้ลูกค้าเราสุดยอดมากตอนนี้นะครับ
หนาแห้งแหล่แหล่ตืมแล้ว
นี่นะครับ ประเพณีบ้านเรานะครับถ้าไม่ได้เสียงเซียมซีก็ไม่ได้ของมาถือว่ามาไม่ถึงมาไม่ถึงมาช้า
บ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่พี่น้อง พอลงรถได้ว่าไปหากินข้าวก่อนว่าซั่น
นะครับมีพเวทนะครับ
เดี๋ยวไปนำหาเบิ่งอีพอก่อน
เอาผ้าหอบงวงเบอร์หนึ่
<laughs> อ้าว อึ้งเปาะพะนะ <laughs> น้องแก้มพะนะ คือ คือพากันได้ข้าวหลามผู้ละอันสองอันเถอะ
เอาฝากแม่เนี่ย
Thank you เดี๋ยวมาจะใส่
เอฟ ซี เอฟ ซี ซื้อฝากค่ะสามร้อยก็เลยเอามาแจกไทยเฮานำคุณอยู่เทิงรถอีก
โอ้ คือดีแท้คือมี เอฟซี อ่า ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ
แม่กันยางเลาะคือกันผมก็สิเลาะหา
ค่ะแม่คือว่าใส่หมวกเนี่ยแม่บ่หอดเตีย
หมวกแน่ตั้งโฮมแน่เป็นหยัง
ฮะ
เนาะ
บ่แม่ลูกทุ่ง
โอ้ แม่ลูกทุ่งปะนะ
ใส่บ่ติดหนหวย
มีลาบงัวบ่ครับ
อืม ไป ยายจื่นไปทางพุ่นอึงเปาะไปทางพุ่นแม่หนุ่ยก็สินำหาพ่ออยู่หลังเวที อืม ขอบคุณข้าวหลามจากน้องแก้มกับอึงเปาะเด้อ เอฟ ซี เพิ่นเหมาข้าวหลามให้